สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอวิธีการทดสอบ การใช้น้ำมันงากับกระทะว่าจะหยอดแล้วติดกระทะหรือไม่ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทดสอบ นำน้ำมันพืชและไข่เค็ม ไข่แดงของไข่เค็มนะครับ มาทดสอบผลปรากฏว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบกันโดยใช้น้ำมันงาเพียวๆนะครับ ในการหยอดขนมถังทอง ว่าจะทำให้แป้งขนมนั้นติดกระทะหรือไม่เรามาดูกันเลยครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็เตรียมน้ำมันงาใส่ในภาชนะนะครับ เทลงไปแล้วก็ทำการ หยอดขนมนะครับ วันนี้เราจะหยอดขนมโดยที่ จะทำการตัดภาพให้ไวขึ้นนะครับ ในกระทะแรกนั้นเราจะเห็นว่า ขนมสามารถ แซะออกมาได้นะครับ แต่ก็จะติดกระทะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แป้งค่อนข้างที่จะ เกรียมนิดนึงนะครับ อันนี้อยู่ที่ไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเบาไฟ ลงเพื่อที่จะให้การหยอดขนมนั้นนะครับ มันสุกพอดีพอดีนะครับ เราจะเบาไฟลงนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำความสะอาดเตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ากระทะใหม่นั้นก็จะมีความเงางามนะครับ เอาน้ำมันงามาเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หยอดลงไปนะครับ แผ่นที่2นะครับ เราจะมาดูกันว่าแผ่นที่2นั้น ขนมจะออกมา รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ใน จะติดกระทะหรือไม่นะครับ ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ตัดภาพเหมือนกันนะครับ มาดูว่ากระทะที่2ขนมนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ กระทะที่2นะครับ พอเราทาน้ำมันชุ่มไปนะครับ ไฟยังแรงอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าขนมก็จะมีรอยด่างไม่เต็ม ในส่วนของเนื้อแป้งนั้นนะครับ ก็สุกพอดีนะครับ เดี๋ยวกระทะที่3นะครับ เราจะมาดูกันเอาน้ำมันงามาทาเพิ่มอีกครับ ในกระทะที่3นี้เราก็จะดูกันซิว่าขนมนั้นจะเริ่มสุกพอดีขึ้นหรือเปล่านะครับ จากกระทะ1กระทะ2นะครับ เราจะเห็นว่าไฟยังแรงอยู่นะ เนื่องจากว่าเราเบาไฟแล้วนะครับ แต่สำหรับกระทะนั้นยังคงร้อนอยู่นะครับ ให้เราหยอดสักครั้ง2ครั้งนะครับ ก็จะไฟจะเริ่มเบาขึ้นนะครับ ในกระทะนี้นะครับ แป้งกระบวยที่1เราหมดไปแล้วนะครับเราผสมในกระบวยที่2กระบวยที่2นั้นเราปรับสูตรแป้งนะครับเพื่อที่จะให้แป้งนั้นฟูมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ จะได้หยอด ให้ขึ้นขอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูว่าจะหยอดอย่างไรนะครับจะได้ขึ้นขอบและแป้งนั้นจะฟูขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ในกระทะที่3นะครับอันนี้ เราทำให้ดูก็คือแป้งไม่สุกนะครับจะเห็นว่าแป้งนั้นจะมีการหยดย้อยออกมาแบบนี้นะครับแสดงว่าแป้งไม่สุกนะครับก็ให้เราจดจำไว้นะครับ กระทะที่4นะครับเรามาดูเลยนะครับ ในกระบวยที่4นะครับเราจะหยอดเอาขอบนะครับเราจะเห็นว่าการหยอดเอาขอบนั้นเราก็จะต้องใช้กระบวยนะครับหรือทัพพีตวัดเทแป้งใส่ขอบลงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้แป้งนั้นไหลลงไปนะครับ ในการหยอดทัพพีเนี่ยบางเจ้านะครับก็จะหยอด2ครั้งนะครับหรือ3ครั้งนะครับแต่สำหรับ หยอดกระบวยเนี่ยจะใช้กระบวยเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าในการปรับแป้งครั้งนี้นะครับเราจะได้แป้งที่ค่อนข้างจะฟูนะครับแล้วก็ไฟเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับเนื้อแป้งฟูนุ่มนะครับแล้วก็ สีของขนมก็ดูสวยงามนะครับอันนี้ไฟเริ่มอ่อนลงนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกระทะที่5นะครับเราจะทำดูว่า ในกระทะที่5นั้น จะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อไฟเริ่มคงที่แล้วนะครับ เราเริ่มขนมเริ่มคงที่ในกระทะที่5นะครับไฟพอดีพอดีนะครับ เราก็หยอดเอาขอบก็จะทำแบบนี้นะครับ ในการฝึกหยอดเอาขอบหรือไม่เอาขอบก็แล้วแต่ ความชอบของ ลูกค้าหรือความชอบของ ผู้ทำเองนะครับว่าเราจะทำเอาขอบหรือไม่นะครับ ถามว่าขอบนั้นสำคัญหรือเปล่านะครับในความสวยงามของขนมถ้าดั้งเดิมนะครับขอบก็มีความสำคัญอยู่นะครับ แต่ในการทำขนมปัจจุบันเนี่ยมันมีหลาย แนวคิดนะครับหลายคนที่ทำออกมาก็จะ มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นขนมที่มีขอบหรือไม่มีขอบขอให้รสชาติอร่อยแป้งฟูนุ่มนะครับลูกค้าชอบก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแป้งก็เริ่มสวยงามแล้วนะครับ เริ่มเข้าที่นะครับแล้วก็เช็ดลองกระบวยที่5นะครับ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่า กระทะขนมนั้นถ้าไฟอ่อนพอดีนะครับเตาก็จะไม่ไหม้สีดำนะครับ แต่ที่เราเห็นเจ้าที่ มีกระทะค่อนข้างจะดำนะครับเนื่องจากว่าใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยจะเกิดการตกตะกอนแล้วก็จับที่ก้นหม้อนะครับ ก็สามารถทำความสะอาดก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นว่า ในการหยอดขนมครั้งที่ 5 ของเราเนี่ยก็จะไวขึ้นไวขึ้นเนื่องจากว่าเราตัดภาพนะครับ จริงๆต้องรอให้ขนมสุกนะครับ แป้งเริ่มสวยงามนะครับ แล้วก็ ก้นก็เริ่มสวยงามนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าน้ำมันงานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ทากระทะได้นะครับ แต่น้ำมันงานั้นก็จะใช้ในกรณีที่ ลูกค้า ไม่รับประทาน เขาเรียกว่า ไข่เค็มนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นมังสวิรัตินะครับ ไม่รับประทาน ไข่เค็มนะครับ ก็ เราสามารถใช้น้ำมันงาทดแทนได้นะครับ แต่ก็จะสิ้นเปลืองนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันงานั้น มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ กระบวยที่6นะครับ ก็จะหยอดได้เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า น้ำมันงาเริ่มเกาะกระทะติดแล้วนะครับ แล้วก็ ทำให้ขนมนั้นสามารถร่อนได้นะครับ หากเราใช้น้ำมันงานะครับ เราก็ไม่ต้อง ใช้ไข่เค็มเสริมก็ได้นะครับ เพราะราคาน้ำมันงานั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เลือกใช้เป็นกรณีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าที่จะชอบว่า คนไหนนะครับไม่ทานไข่เค็มก็ใช้น้ำมันงาได้นะครับ แป้งก็เริ่มจะสวยนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เรารอขนมสุกในแต่ละ กระบวยนะครับ ก็จะช้าเนื่องจากว่าเราใช้ กระทะทดสอบเนี่ยเพียงกระทะเดียวนะครับ แต่สำหรับการขายนั้นเราจะต้องใช้หลายกระทะเนื่องจากว่าถ้ามีลูกค้าเป็นจำนวนมาก มันจะทำให้เราขายไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก คนที่อยากจะทำนะครับ หรือคนที่ทำแล้วติดปัญหาติดขัดตรงไหนนะครับ ก็พยายามปรับ แล้วก็แก้ไขนะครับ วิธีทำของตัวเองนะครับ ให้เรานั้นได้ทำได้ไวขึ้นนะครับ เราจะขายได้มากยิ่งขึ้น กระบวยที่ 7 ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราจะเห็นว่าการทาน้ำมันงาก็ จะใช้ได้นะครับ เหมือนกับการทาไข่เค็มนะครับ แต่ จะติด ก็อยู่ก็ช่วงอันแรกๆนะครับ ก็จะมีติดอยู่บ้างนะครับ เราก็จะหยอดไปเรื่อยๆนะครับ หยอดเพื่อทดสอบนะครับ ให้เห็นว่ากระทะซื้อมาใหม่นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ต้อง เอาไปทำอะไรนะครับ เพียงแค่เรานั้นทาน้ำมันให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ หากเรา ต้นทุนไม่แพงมากนะครับ ก็เป็นน้ำมันพืชกับไข่เค็ม ไข่แดงของไข่เค็มนะครับ หากลูกค้าไม่ชอบในส่วนของไข่แดงนะครับ ไม่ทานไข่ก็ให้ใช้น้ำมันงานะครับ แป้งก็จะฟูนุ่มแบบนี้นะครับ ในการปรับแป้งนั้นนะครับ เรา ก็จะมีวิธีการปรับแป้ง นะครับในคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับผู้ที่สนใจขนมถังทองจริงๆนะครับ เราอยาก ให้ติดตามนะครับช่องครัวหนูกะต๋องไว้นะครับ เพื่อ ที่เรานั้นจะเอาปัญหาของขนมถังทองเนี่ยมาให้ดูกันนะครับ เราจะเห็นว่าอันแรกๆนะครับ ก็จะมีรอยด่างบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ พอเริ่มหยอดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่า แป้งเริ่มจะเนียนนะครับ ข้างหลังแป้งเริ่มจะเนียนขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็สวยงามนะครับ แป้งก็ฟู หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้น ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ